พระพี่ ท่านพร้อมนะ ที่จะเป็นคุณหลวง ข้าจะได้ดำเนินการ
ประชาชนจะไม่ต่อต้านข้าหรือท่านออกยา
ต่อต้านทำไมหรือ
ข้าไม่ใช่เจ้าฟ้าเหมือนอย่างเจ้าฟ้าอภัยทศกับเจ้าฟ้าน้อย
ใครๆก็รู้ว่าท่านเป็นอะไรกับคุณหลวง
ว่าเป็นลูกกระนั้นหรือ ข้ามิอาจเรียกร้องสิทธิใดๆ พระอนุชาทั้งสองพระองค์ เหมาะจะได้รับสิทธิตรงนี้ ยิ่งกว่าข้า
ต้องมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่หลวงยิ่งนัก
อะไรหรือ
ว่าแต่ขณะนี้ ออกพระเพทราชากับหลวงสรศักดิ์ กำลังทำอะไร